เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ชายโหดเหี้ยมพร้อมมีดในมือ และเด็กไร้บ้านที่ติดอยู่ตรงกลาง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณพูดไม่ออก เขาจะหนี หรือยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อช่วยเธอ การตัดสินใจของเขาจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด การอยู่จนจบเรื่องเพื่อพบกับจุดพลิกผันที่คาดไม่ถึงซึ่งจะทำให้คุณตกตะลึง เสียงฝนกระทบหลังคา ลมหายใจสั่นไหว เสียงร้องไห้แผ่วเบาของใครบางคน กลางดึก ถนนเปียกชื้นจากสายฝนที่เพิ่งซาเม็ด ช่วยด้วยได้โปรด เสียงอ่อนล้าของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากตรอกมืด เด็กชายตัวเล็ก ผอมแห้งยืนตัวแข็งใจเต้นแรง เขามองผ่านม่านฝนเห็นร่างหนึ่งล้มอยู่กับพื้น ไฟถนนกระพริบแผ่วเบาสาดแสงสีเหลืองจางลงบนใบหน้าหญิงสาว เธอสวมเครื่องแบบตำรวจ มือข้างหนึ่งกุมท้อง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เลือดซึมผ่านเสื้อสีขาวข้างใน เด็กชายกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ขาทั้งสองข้างของเขาสั่น อยากหนีไปให้ไกลจากที่นี่ แต่สายตาของเธอ แววตาวิงวอน ขยับริมฝีปาก ไม่มีเสียง ลมหายใจขาดเป็นห้วง ฮ่าฮ่าเด็กชายหายใจแรง ใจเต้นระรัว เขาต้องช่วยเธอ เสียงลมหายใจหนัก เงียบไปชั่วขณะ มือของเขากำแน่นปลายนิ้วเย็นเฉียบ ผม ผมจะช่วยคุณ เสียงของเขาสั่นเครือไม่แน่ใจว่าพูดกับเธอหรือพูดกับตัวเอง หญิงตำรวจพยายามขยับตัว แต่ก็ต้องร้องออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวด เด็กชายก้าวเข้าไปใกล้ ได้กลิ่นเหล็กของเลือดผสมกับกลิ่นฝน เขาเงยหน้ามองไปรอบๆ ถนนว่างเปล่า เงียบเกินไป ต้องรีบ เขาคิด เสียงลมหายใจหนัก หยดน้ำฝนหยดลงจากเส้นผมของเขา เด็กชายหมอบลงข้างเธอ มือเล็กๆแตะที่ไหล่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่ยังมีความหวัง บะ บอกผม ว่าผมต้องทำยังไง เธอพยายามขยับริมฝีปาก เสียงของเธอแหบพร่า โทรหาหน่วย เด็กชายชะงัก มือของเขาควานไปในกระเป๋าเก่า ฮ่าฮ่าไม่มีโทรศัพท์ เขาไม่มีโทรศัพท์ เขาหันไปมองถนนอีกครั้ง ยังไม่มีใครผ่านมาสักคน ต้องหาทาง ต้องรีบ เด็กชายหันขวับไปตามสัญชาตญาณ หัวใจแทบหยุดเต้น มีบางอย่างหรือบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ริมถนนฝั่งตรงข้ามใต้เสาไฟที่กระพริบติดติดดับ ฮ่าฮ่าร่างสูงใหญ่ไม่ขยับแค่ยืนมอง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงสว่างวาบเผยให้เห็นเงาดำทะมึน เด็กชายกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเย็นเฉียบ ใครนะ เขาพึมพำแทบไม่ได้ยินตัวเอง หญิงตำรวจตัวสั่นพยายามจับแขนเสื้อของเขาไว้แน่น อย่า อย่าให้มันเห็น เธอกระซิบเสียงสั่นเครือ เด็กชายตัวแข็งทื่อในใจเต็มไปด้วยคำถาม มันเป็นใคร ทำไมเธอถึงกลัวมันขนาดนี้ เขาต้องทำอะไรสักอย่างตอนนี้ เด็กชายกลั้นหายใจหัวใจเต้นรัว เงานั้นก้าวเข้ามาภายใต้แสงไฟถนน ชายร่างใหญ่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำเปียกโชกจากสายฝน ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้หมวกแก๊ป แต่ดวงตาดวงตานั่น เย็นชาและจ้องตรงมาที่เขา หญิงตำรวจข้างๆตัวสั่นหนักขึ้นกำมือเสื้อเด็กชายแน่น มันมาเพื่อฆ่าฉัน เธอพึมพำแทบไม่ได้ยิน เด็กชายรู้สึกเหมือนลำคอแห้งผาก เขาควรวิ่งหนีไปทิ้งเธอไว้ที่นี่ แต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ เสียงหายใจหนักฝนตกหนักขึ้นเงานั้นหยุดห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ไอ้หนู เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นต่ำก้องในความมืด เด็กชายเผลอกลืนน้ำลายมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆใต้แสงไฟเป็นมีด คมกริบสะท้อนแสงสีเหลืองซีด หญิงตำรวจหายใจถี่มือสั่น อย่าหันหลังให้มันเธอกระซิบ เด็กชายรู้ว่าเขามีเวลาไม่มาก เด็กชายตัวแข็งทื่อสมองของเขาตะโกนให้หนีแต่ขากลับเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ มือของหญิงตำรวจยังคงกำเสื้อเขาแน่นเธอสั่นเทาราวกับรู้ว่าความตายอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่วินาที ชายคนนั้นหยุดมองลงมาที่เด็กชาย เสียงฝนตกกระทบพื้นเงียบผิดปกติน่ากลัว ส่งมันมา เสียงของเขาหนักแน่นแฝงไปด้วยความเย็นชา เด็กชายขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรง ส่งอะไรเขาถามเสียงแหบพร่า ชายคนนั้นยกมีดขึ้นปลายแหลมชี้ตรงมาที่หญิงตำรวจ เธอส่งตัวเธอมา เด็กชายหายใจสะดุดเขาก้มมองหญิงตำรวจที่ส่ายหน้าช้าๆน้ำตาเอ่อคลอ ฉันขอร้องอย่าปล่อยฉันไปกับมันเสียงเธอเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กชายกำมือแน่นปากแห้งผาก เขาควรทำยังไงหนีไปแล้วปล่อยเธอไว้ที่นี่หรือยืนหยัดสู้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาชายคนนั้นเริ่มหมดความอดทน ตัดสินใจซะไอ้หนู เด็กชายหายใจเข้ากลืนน้ำลาย แล้วเขาก็ตัดสินใจทำบางอย่างที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่คาดคิด เด็กชายพยายามควบคุมลมหายใจของตัวเองเขารู้ว่าตอนนี้มีเพียงสองทางเลือกหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอดหรือเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้หญิงคนนี้ ชายถือมีดก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมมาเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องอยู่ในหูของเด็กชาย นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย เด็กน้อยชายคนนั้นคำรามถอยไปซะแล้วปล่อยให้ฉันเอาตัวเธอไป เด็กชายมองไปที่หญิงสาวเพียงแวบหนึ่งแววตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่ลึกลงไปมีแสงแห่งความหวังบางทีเธออาจต้องการให้ใครสักคนลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเธอ แล้วทันใดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดใส่หัวใจของเขาเด็กชายตัดสินใจแล้ว ไม่เขาตะโกนก่อนจะกระโจนไปหยิบก้อนหินจากพื้นแล้วขว้างมันไปที่ชายคนนั้นด้วยแรงทั้งหมดที่มี เสียงหินกระทบเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดลมหายใจหอบทีของเด็กชาย ก้อนหินกระแทกเข้าที่ใบหน้าของชายคนนั้นโดยตรงเขาร้องด้วยความเจ็บปวดและถอยหลังไปก้าวหนึ่งเด็กชายไม่รอช้าคว้าข้อมือของตำรวจหญิงแล้วพูดว่าเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ แต่เธอไปได้ไม่ไกลนักร่างกายของเธออ่อนแรงเธอกำลังตั้งครรภ์และมีเลือดไหลออกมา เด็กชายพยายามพยุงเธอให้เดินต่อไป แต่ชายคนนั้นกลับพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอีกครั้ง ฝนตกหนักขึ้นอันตรายใกล้เข้ามา แล้วจู่ๆเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นจากที่ไกลๆวูวูวู ชายคนนั้นชะงักดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความหงุดหงิดเขารีบเก็บมีดเข้ากระเป๋าแล้ววิ่งหนีไปในความมืด เด็กชายและตำรวจหญิงหยุดลงเธอนั่งลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้าแต่ใบหน้าของเธอสงบลงแล้ว ไม่กี่วินาทีต่อมารถตำรวจมาถึงไฟจากรถทำให้ทั้งพื้นที่สว่างไสว เกิดอะไรขึ้นที่นี่ตำรวจคนหนึ่งถามทันทีที่ลงจากรถ ตำรวจหญิงตั้งครรภ์มองไปที่เด็กชายดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เด็กคนนี้เขาช่วยชีวิตฉันไว้เธอกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ตำรวจทุกคนประหลาดใจเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวแต่กลับเสี่ยงชีวิตช่วยตำรวจหญิงคนหนึ่ง เด็กชายก้มหน้าลงเขาแทบไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นเป็นเรื่องจริง ลูกชื่ออะไรตำรวจคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายตอบด้วยความลังเลผม ผมชื่อจามาน ไม่กี่วันต่อมา ตำรวจหญิงถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแพทย์บอกว่าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือทันเวลาเธอและลูกในท้องอาจเสียชีวิตแต่เพราะความกล้าหาญของเด็กชายเธอจึงมีชีวิตรอด แล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น มีชายคนหนึ่งมาหาจามานเขาเป็นนายตำรวจระดับสูง ลูกเราได้ยินเรื่องความกล้าหาญของลูกแล้ว สิ่งที่ลูกทำมันน่าชื่นชมมาก จามานยืนเงียบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เราได้รู้มาว่าลูกเป็นเด็กกำพร้าและต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนใช่ไหม จามานพยักหน้าช้าๆนายตำรวจยิ้มแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้น เราอยากช่วยลูกตำรวจหญิงที่ลูกช่วยชีวิตไว้ เธออยากให้ลูกมาอยู่กับเธอเหมือนเป็นลูกชายของเธอ ดวงตาของจามานเบิกกว้างด้วยความตกใจ อะไรนะ หมายความว่าไง เขาถามอย่างไม่อยากเชื่อ ขณะนั้นเองตำรวจหญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาในห้องใบหน้าของเธอดูสงบและอ่อนโยนกว่าที่เคย จามาน เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลูกช่วยชีวิตฉันไว้ ตอนนี้ฉันอยากให้ลูกมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉัน ถ้าลูกต้องการฉันอยากรับลูกเป็นลูกชายของฉัน น้ำตาของจามานเริ่มเอ่อขึ้น เขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมาตลอด คิดมาตลอดว่าเขาไม่มีค่าอะไร แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีใครสักคนอยากรับเขาเข้ามาเป็นครอบครัว ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แล้วรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาช้าๆ ผม ผมอยากไปกับคุณ บทสรุป ค่ำคืนแห่งความกล้าหาญเพียงคืนเดียวเปลี่ยนชีวิตของจามานไปตลอดกาล เขาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตหญิงสาวและลูกในท้องของเธอ แต่เขายังได้รับในสิ่งที่เขาขาดมาตลอดชีวิตบ้านแม่และชีวิตใหม่ ฉากสุดท้ายฝนหยุดตกท้องฟ้าแจ่มใสดวงอาทิตย์ดวงใหม่กำลังขึ้น